ยินดีต้อนรับสู่ Talk About ตอนพิเศษหลังเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ครับ เราจะคุยถึงแมตช์ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวแฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลก เกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายต่ออาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นี่คือเกมที่เราอยากเห็นการเริ่มต้นใหม่ ยุคใหม่ของยูไนเต็ดภายใต้รูเบนอโมริม แต่สิ่งที่เราได้กลับมาคือความเจ็บปวดและความผิดหวัง เพราะทีมเล่นดีทั้งเกมครับ แต่ว่ากลับถูกลงโทษจากความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว วันนี้ผมจะพาแฟนๆนะครับมานั่งเจาะลึกไปพร้อมกัน ไม่ใช่แค่เล่าว่าใครยิงใครพลาด แต่จะให้เป็นลึกถึงระบบการเล่น ปัญหา นักเตะรายบุคคล และทิศทางที่ทีมกำลังเดินไป เพื่อหาคำตอบว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้กำลังจะบอกอะไรกับเราครับ ภาพรวมของเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดท่ามกลางแฟนบอลกว่า เจ็ดหมื่น กว่าคน มันคือบรรยากาศที่ทุกคนหวังว่าจะได้เห็นยูไนเต็ดออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม และยูไนเต็ดก็เริ่มเกมได้อย่างมั่นใจ พวกเขาเพรสสูง ไล่บีบตั้งแต่แดนบน พยายามไม่ให้กองหลังอาร์เซนอลมีเวลาครองบอลมาก การเล่นเปลี่ยนจากทีมที่ตั้งรับและรอโต้กลับ ไปเป็นทีมที่พยายามจะบุกใส่อาร์เซนอล โอกาสแรกเป็นของยูไนเต็ด คุนย่ากับเอบูโม มีโอกาสยิงจากกรอบเขตโทษ แต่ก็ยังตรงตัวดาบิดรายา จนมาถึงนาทีที่ สิบแปด ลูกเตะมุมที่ดูเหมือนไม่อันตราย แต่อัลไทบายินดีก็รับบอลพลาด ทำให้คาลาฟิโอลี่มงโล่งๆเข้าประตูไป ทำให้อาร์เซนอลนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นยูไนเต็ดก็ดูเหมือนจะพยายามตั้งหลักกันใหม่ แต่ว่าจบครึ่งแรกก็จบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แม้ยูไนเต็ดจะบุกมากกว่า แต่จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่เฉียบคม พอมาถึงครึ่งหลังยูไนเต็ดก็โหมบุก มีโอกาสจากคุนย่าเอบูโมหรือเชสโก้ แต่ดาบิดรายาปฏิเสธทั้งหมด และเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น สกอร์ก็จบที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และแฟนบอลต้องนั่งกุมขมับกับคำถามเดิมๆ ทำไมเรายังแพ้ทั้งที่เราเล่นดีกว่า หลังเกมนี้ถ้าเราเข้าไปดูในโลกโซเชียลมีเดีย เราอาจจะเห็นแฟนปีศาจแดงแบ่งความเห็นเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่หนึ่งก็มองว่าวันนี้เราเล่นในบ้าน ไม่น่าจะเกิดความผิดพลาดแบบเดิมๆเหมือนฤดูกาลที่แล้ว แต่มันก็ยังจะเกิดขึ้น ความผิดพลาดจากลูกเตะมุม หรือว่ากองหน้ายิงไม่คม ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่าทีมกำลังไปในทางที่ดี เห็นรูปแบบชัดเจน สามารถบุกขย่มอาร์เซนอลได้ แล้วก็เริ่มเห็นเค้าโครงบางอย่างที่จะต่อยอดในฤดูกาลนี้ เกมนี้บอกกับเราได้ว่ายูไนเต็ดยังคงมีปัญหาที่ต้องตามแก้ไขกันต่อไป ตั้งแต่ผู้รักษาประตูที่ยังไม่มีความแน่นอน ยังไม่มีความเชื่อมั่นกับเพื่อนร่วมทีม มักจะผิดพลาดบ่อย จนทำให้เสียประตู ลูกตั้งเตะก็ยังคงจะโดนทีมคู่แข่งโจมตีสม่ำเสมอ เป็นปัญหาที่เรื้อรังตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ แดนกลางว่าดูแล้วก็ยังเปราะบางเกินไป กาเซมิโร่ที่อายุโรยราทุกวัน ยูไนเต็ดไม่มีใครหมุนเวียน อูกาเต้ก็ไม่มีความสม่ำเสมอ การจบสกอร์ก็ยังคงเป็นปัญหา แม้จะได้คุนย่ากับเอมบูโมมา แต่ก็ยังต้องปรับจูนกันสักพักหนึ่ง เชสโก้เองก็เหมือนกันที่ต้องปรับกับเพื่อนร่วมทีม หลังเกมก็มีบทสัมภาษณ์ของอโมริม ให้สัมภาษณ์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะได้ทุกทีม ถ้าเรายังเล่นในแบบที่เราเล่นในวันนี้ นี่คือคำพูดที่ค่อนข้างจะชัดเจน เขาพยายามจะบอกให้แฟนบอลว่าอย่ามองแค่ผลลัพธ์ในเกมนี้เกมเดียวเท่านั้น แต่ให้มองไปที่วิธีการเล่นที่ทีมกำลังติดตั้ง ต่างจากยุคก่อนๆที่โค้ชมักจะพยายามแก้ตัว หรือโยนปัญหาไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง อโมริมเลือกที่จะยืนยันว่าระบบนี้ถูกวางไว้เรียบร้อย สิ่งที่ขาดก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง สิ่งที่ยูไนเต็ดต้องทำต่อไปหลังจากนี้ก็คือต้องหาผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้ และต้องหากองกลางตัวรับเพิ่มเติมเพื่อแบ่งเบาภาระของบรูโน่ แต่สิ่งที่เราไม่ควรจะมองข้ามจริงๆก็คือยูไนเต็ดกำลังกลับมาเล่นฟุตบอลที่มีพลังอีกครั้งหนึ่ง แฟนบอลอาจจะยังไม่พอใจกับผลลัพธ์มากนัก แต่แทบทุกคนจะเห็นตรงกันว่า ทีมนี้เริ่มมีพลังนักเตะเริ่มวิ่ง และมีแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนกว่าเมื่อปีก่อนๆ สุดท้ายก็กลายเป็นการบ้านที่อโมริมและทีมงานต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างเร่งด่วน ตั้งแต่ผู้รักษาประตูและกองกลาง ตำแหน่งผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่าและอัลไทบายินดี ต้องรีบปรับปรุงความแน่นอนในเกม และความเชื่อมั่นในทีม กองกลางต้องรีบซื้อก่อนตลาดนักเตะจะปิด ลำพังจะพึ่งกาเซมิโร่ทั้งฤดูกาลคงเป็นไปไม่ได้ และอูกาเต้ก็ยังไม่มีความแน่นอนในเกมกับอาร์เซนอล ยังก่อความผิดพลาดให้เห็นบ่อยๆ ความพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งคือเกมที่เต็มไปด้วยคำถาม ยูไนเต็ดเล่นดีกว่าแต่ก็ยังแพ้ พวกเขามีพลังงานใหม่ แต่ก็ยังสะดุดกับปัญหาเดิมๆ นี่คือเกมที่บอกเราว่าทีมยังไม่พร้อม แต่ก็ยังมีอนาคต สุดท้ายผมอยากจะรู้จากคุณผู้ฟัง นักเตะคนไหนที่คุณคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนี้ คือบายินดีที่พลาด หรือคุณย่ากับเอมบูโมที่สร้างความหวังใหม่ๆ ลองฝากความเห็นไว้ แล้วเราจะกลับมาคุยกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับฟังวันนี้ สวัสดีครับ